นั่นแก้วใจครับซื้อเพิ่น
ครับ คู่กันบ่ครับนี่เท่าใดครับ
แม่ลูกแม่ลูกเพิ่น
เอิ้นไว้เท่าใดก็ครับนี่
ทำไมสามหมื่นสี่ครับทั้งแม่ทั้งลูกนี่
สามหมื่นสี่
ว่าลูกแรกซ้ำ
อืมลูกอันพ่อบ้านๆบ่ครับนี่
บอนะครับตัวนี้เขาสมเทียมนะครับไอ้ปศุสัตว์สมให้เพิ่น
อืม
จักสมบักไดกับบ่ฮู้แต่ว่ากล้วยกลม
ครับ ครับ
สายกลมนะครับ
ไปกลม
เพราะว่ากล้วยสายกลมเขาสิเชื่องเขาสิหู้เขาสิเป็นกล้วยแบบหู้
ครับ ครับ เอามาจากโตครับผม
ผมได้มาสามสี่โตแล้วครับขายไปยังก็คมหนึ่งครับ
ครับ อืม เบิ่งนะครับพี่น้อง